Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 เดือนมีนาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
Today is 30th March, 2022. We shall listen to the essence of today's In the essence, Baba says,
ใน สาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, you now belong to the Father
เดี๋ยวนี้ลูกได้มาเป็นของพ่อแล้วเพื่อที่
in order to be dead to this world.
จะตาย กับโลก นี้นั้น
You now belong to the Father
เดี๋ยวนี้ลูกมาเป็นของ พ่อเพื่อ
in order to be
ที่จะตายกับ โลกนี้
dead to this world.
เพราะฉะนั้นจงทำสภาพ
Therefore, make your state
ของลูกให้หนักแน่น
so firm. So Baba says,
บาบาได้พูดว่า เพราะฉะนั้นจง
therefore make your state so firm
ทำสภาพของลูกให้หนักแน่น ที่
the end
ในเวลาสุดท้ายลูกไม่จดจำใครนอกจากพ่อ
remember no one. The question for today's Murli,
คำถาม ของเมรีในวันนี้
what very intense fire is raging over the whole world at this time?
อะไรคือไฟ ที่ เข้มข้นมากๆ ที่กำลังโหม
What is the method to extinguish it?
กระหน่ำไปทั่วทั้งโลก
Answer,
ในเวลานี้อะไรคือวิธี
at present,
การที่จะดับมันคำตอบปัจจุบันนี้มี
there is the fire of lust over the whole world.
ไฟของตัณหาราคะไป ทั่วทั้งโลก
This fire is the most
ไฟนี้นั้น
intense.
เข้มข้นที่สุด
There is only one spiritual mission
มีเพียง mission ทางจิตวิญญาณ
can extinguish this fire.
เดียวที่จะสามารถดับไฟ นี้ได้
For this,
สำหรับสิ่งนี้ลูกจะต้องทำตัวลูกเอง
you have to make yourselves fire.
ให้เป็นคนดับเพลิง
Without having the power of yoga,
ปราศจากการมีพลังของโยคะแล้วลูกไม่สามารถดับไฟนี้ได้
you cannot extinguish this fire. The vice of lust
กิเลสของตัณหาราคะจะทำลายทุกคนหมด
totally destroys everyone,
และนี่แหละ
and this is why you must make
ทำไมลูกจะต้องเพียรพยายาม อย่างเต็มที่
effort to chase away
ที่จะขับ ไล่
this evil spirit.
วิญญาณปีศาจ ร้ายนี้ออก
Baba says
ไป
you have to make full effort
บาบาบอกว่า ลูกจะต้อง
to chase away this evil spirit
เพียรพยายาม อย่างเต็มที่ที่จะ ขับไล่วิญญาณปีศาจร้าย
so that not fire.
นี้ออกไป
The essence for Bharati today's Murli was
ลูกจะต้องมาเป็นคนดับเพลิง สาระของ
this play is now ending and we have to return to the land of liberation.
คุณธรรมใน วันนี้ การละ เล่นเดี๋ยวนี้ กำลังจะจบ แล้วเราก็จะต้องกลับไปสู่แผ่นดินของ การหลุดพ้นให้อยู่ในความสุขนี้
Stay in this happiness and renounce all arrogance
และละเลิกความอวดดีต่างๆของร่างเก่า
of
ของลูก
old body. Stay in this happiness
อยู่ในความสุข
and renounce all arrogance of your old body.
และละเลิก ความอวดดีของร่างเก่าของ ลูก
Second point, follow the directions of
ให้ทำตามคำ สั่งของพ่อผู้เดียว
your Father. Do not give the Father your own directions.
อย่าได้ให้ คำสั่งของตัวลูกเองกับพ่อ
Your intellect should have the faith,
สติปัญญาของลูกควรจะมีศรัทธา
and you must continue to follow the Shrimat you receive from the Father.
และ ลูกจะ ต้อง ทำตามสีหมัดที่ลูกได้รับจากพ่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
BapDada's blessing for us children today is,
พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นราชโยคี
may you become Raj Yogi and a self-sovereign
และเป็นผู้มี อำนาจในการปกครองตัวเองผู้ที่นั่งอยู่บนที่นั่งของสภาพหลากหลาย
who sits on the seats of the various stages with concentration.
ด้วยสมาธิ
I repeat,
ซ้ำขอให้ลูกนั้นจง
may you become Raj Yogi
เป็นราชโยคี
and a self-sovereign
และมีอำนาจปกครองตัวเองผู้ที่
who sits on the seats of the variety
นั่งอยู่บนที่ นั่งของสภาพที่หลากหลาย
of the various stages
ด้วยสมาธิหรือความมั่นคง
with concentration, stability.
For Raj Yogi children,
สำหรับลูกๆราชาโยคีสภาพ
various stages are their seats.
หลากหลายนั้นเป็นที่นั่งของเขาบางครั้ง
Sometimes be stable in the stage of your self-respect,
อยู่อย่างมั่นคง ในสภาพของความเคารพในตัวเองของลูก บางครั้งก็อยู่ในสภาพเทวดานางฟ้า
sometimes in the angelic stage, sometimes be stable in the stage of lighthouse
บาง ครั้งก็มั่นคง ในสภาพของประพานคานแสงและบ้านแห่งพลัง
and and sometimes be in the molding of
และบาง ครั้งก็ยังเป็นตัวแห่งความรักและก็หลอมอยู่ในความรัก
love and merge in love. Just as you sit on a seat in concentration
ดัง เช่นที่ลูกนั่งอยู่บนที่นั่งด้วย
stability,
สมาธิหรือความมั่นคง
in the same way,
ในทำนองเดียวกัน
be stable on the seats of your various stages
จงมั่นคง อยู่บนที่นั่งของ สภาพที่หลากหลายของลูกแล้วจงมีประสบการณ์กับสภาพหลากหลายเหล่านั้น
and experience those various stages. Order your mind
จงสั่งจิตใจของลูกและ
and intellect
สติปัญญาของลูกเมื่อไหร่
whenever you want
ก็ตามที่ลูก
and become stable in that stage
ต้องการ แล้วจงมั่นคงอยู่ในสภาพเช่น นั้น
whenever you want.
เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูก ต้องการ
Baba says, order your mind and intellect
บาบา บอกว่าจงสั่งจิตใจและ สติปัญญาของลูก
whenever you want
เมื่อไหร่ก็ตาม
and become stable in that stage
ที่ลูกต้องการแล้วจงมั่นคง อยู่ในสภาพเช่นนั้น
whenever you want. You will then be called a Raj Yogi
เมื่อไหร่ก็ตามที่ ลูกต้องการแล้วลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นราชโยคีและมีอำนาจปกครองตัวเอง
and sovereign. Today's slogan is,
คติพจน์ในวัน นี้
someone who is faithful
บางคนผู้ที่เต็มไปด้วยศรัทธาจะไม่ถูก
cannot be attracted
ดึงดูดไป
by any bodily beings,
โดย มนุษย์ ใดๆแม้ในความคิดของเขา
even in his thoughts. I repeat,
พี่ จำใครผู้ที่เต็มไปด้วยความศรัทธาจะไม่ถูกดึงดูดไปโดยมนุษย์
someone who is faithful attracted by any bodily beings,
ใดๆ
even in his thoughts.
แม้ในความคิดของเขา
Acha,
อัจฉะ
Om.
โอมชานติ